เจ้าภาพว่าสิเซ็นสัญญาว่าซั่น เดี๋ยวหมอลำลำแล้วจั่งเซ็นเด้อ เจ้าภาพถ่าซะก่อน เบิ่งซะก่อน พอจ้างอยู่บ่จั่งจ้าง ศิลปวัฒนธรรมครับผม ซอยกันจะลงไว้ครับผม หมอลำซิ่งนะครับ วรมันบูรพาครับผม ว่าหมอลำซิ่งจากบ้านหินลาด ตำบลนาเรือง อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เฮ้ย เป็นจั่งใดน้องนางหางเครื่อง เป็นจั่งใดบัดนี้ ส่วงละไป ส่วงละไป เสียใจมื้อนี้บ่มีตำบักหุ่ง อยากปานใดมันก็บ่ได้กินมื้อนี้ เฮ้ย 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 อยากตำบักหุ่งว่าซั่น มึงหาเอาโลด หางเครื่องเดี๋ยวมึงหาเอาโลด เอาเตะขาสูงๆ นี่ล่ะ เตะขาสูงๆ เฮ้ย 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 เอาฮันนี่ เอาฮันนี่ ฟังเสียงยาว ยาว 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 เฮ้ย ยาว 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 เด้าแน่นางเอ้ย เด้าแน่แม่เอ้ย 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 เด้อนางเด้อ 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 เด้อ เด้อนางเด้อ เตะสูงๆ อีหล่า เตะสูงๆ ขาพุ้น เตะไปทางพุ้น เตะลงน้ำลงฮ่องไปพุ้น เฮ้ย เฮ้ย เตะสูงกว่านั้น กูบอกว่าให้เตะสูงกว่านั้น ว่าจั่งใด อ้ายบอกว่าให้เตะสูงกว่านั้น เตะสูงกว่านั้น หยับออกมาแม่ หยับออกมาเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งครับ โพด โพด มาโถ แอวดีแนวนี้ไปเด้าใส่ฮังแตนเบิ่งเด้ มันคือสิดีบ่น่าจะเด้ เอาไหมล่ะ เอาไหม เด้าแน่นางเอ้ย เด้งแน่นางเอ้ย เด้าแน่นางเอ้ย เด้งแน่นางเอ้ย เด้อนางเด้อ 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 เด้อ เด้อนางเด้อ เฮ้ย ฮู้ เตะสูงละ ค้างไว้ลูก มันจั่งใดก็เดี๋ยวมึงบ่ได้กินหยังก่อ เว้ามาเบิ่ง กูสิเว้ากับเจ้าภาพนี่ อยากหยังก่อ อยากเบียร์บ่ อยากเบียร์ก็ไปเข้าห้องน้ำซะก่อน กลับออกมาสิซื้อให้กิน เข้าใจบ่ บัดนี้งานเฮามันมีหน่อย เฮาก็ต้องกินตามหน่อย มันก็ต้องเบิ่งในตี้ของใหญ่มาเว้าให้ตาอ้าย อยากตำบักหุ่งจักใส่กูไปหามาแต่ไสมาให้กิน แม่นบ่ครับ แต่ว่าคุณพี่ใส่ผ้ากันเปื้อน ขายหยังครับ ขายข้าวปุ้นซาว เนี่ย ใกล้แล้ว ผู้ใกล้ตำบักหุ่งแล้ว อันคุณพี่ขายหยังครับ ขายหยังบ่ครับ ขายเนื้อ ห่วย ไก่บักตำบักหุ่งไว้บาดนี้ อัน <laughs> ผู้ทางหลังล่ะครับ คุณแม่ขายหยังครับ ไข่มดแดง โอ้ย เฮงสูงไปหน่อย โอ้ย ครับผม ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ ผู้ขายเนื้อก็ให้ขายได้ดี ผู้ขายข้าวปุ้นซาวก็ขายได้ดี แต่ว่าผู้แหย่ไข่มดแดงนี่เป็นห่วงนะครับเด้อ มันสิตก เอาฮันนี่ เอาฮันนี่ ฟังเสียงยาว ยาว ยาว ยาวยาว หมอลำสิเจ้าละหันเข้าใส่กัน รำพันอย่ามัวรำพัน รำพันอย่ามัวรำพัน มาฟ้อนให้กันละสนุกสนาน วันนี้สุขแสนสำราญ วันนี้สุขแสนสำราญ จะได้เบิกบานกันทุกๆคน กังวลอย่ามัวกังวล กังวลอย่ามัวกังวล ให้ลืมความจนอย่าได้มัวหมอง วันนี้เสียงพิณเสียงกลอง วันนี้เสียงพิณเสียงกลอง ให้คึกคะนองอย่ามัวนั่งซึม ให้คึกคะนองอย่ามัวนั่งซึม ให้ลืมเถิดนะให้ลืม ให้ลืมเถิดนะให้ลืม อย่าได้นั่งซึมมาโศกเศร้าเลยนะ สุขสันต์และชีวิตชีวา สุขสันต์และชีวิตชีวา ให้สุขเถิดนะอย่ามัวประวิง ให้สุขเถิดนะอย่ามัวประวิง มาฟังหมอลำกลอนซิ่ง มาฟังหมอลำกลอนซิ่ง ทั้งชายทั้งหญิงให้มาฟ้อนมาม่วน ผมขอเชิญชวนให้มาฟ้อนหน้าฮ้าน หน้าฮ้านเอ้ยหน้าฮ้าน หน้าฮ้าน อย่ามัวอย่าอ่าน ตั้งแต่เมียเตี้ย ตำตำหมอลำนานาเตี้ย ตำตำหมอลำนานา สวนเสเฮฮาสนุกสนาน สุขสันต์สำราญ ให้หวานชื่น ว่าจั่งใดเนาะครับ ทีมงานพี่สาวคนสวย เบียร์ปลอมบ่เนาะ เบียร์ปลอมหรือเบียร์อีหลีเนาะ คือบ่ติงแน่เนาะ จักหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ถึงว่ามื้อนี้แม่ค้าสิมาบ่หลายก็บ่เป็นหยังครับ ผู้มาขายทีหลังก็ให้ขายดิบขายดีเด้อ <laughs> ทำมาหากินครับผม ขอให้ร่ำให้รวย ต้อนรับสงกรานต์นะครับ การไปมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ การขับรถขับลางครับพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ คบกันนี่ดีเถิดนะ คบกันนี่ดีเถิดนะ เด้อ รังเกียจว่าหมอลำคนจน เอาตลอดจนจนจน เอาตลอดจนจนจน ใครจะไปพ้นเรื่องเงินเรื่องดี คนคืออ้ายเป็นคนทางไกล ทางไกลหันข้างมาใส่เพียงใจสมบ่สั่งไว้บ่ได้ บ่อยู่ไกลเพียงแค่เราเห็น พอเป็นด้วยใจซอยเชียร์ทั้งนั้น สัมพันธ์ไว้ขอฝากหัวใจ หัวใจให้ทุกสิ่งทุกส่วน วิงวอนหมู่เจ้าเอาไว้สู่คน สิไปพุ้นบ่ว่าแนวใด สิไปพุ้นบ่ว่าแนวใด อาศัยคนฟังซอยเชียร์เนาะป้า เด้อคุณอาเด้อคุณป้า คุณป้าขอกรุณา กรุณาย่อย่องไว้แน่ คุณแม่ข้างนั้น คุณพ่อข้างนั้น ผู้สาวข้างนั้นละคือดำดังการ ขอดังกับเขาสักหน่อยขอดังกับเขาสักหน่อยพวกท่านทั้งหลายโปรดคิดสงสารอุ้มชูผมไม่นานๆอุ้มชูผมไม่นานๆอย่าปล่อยลูกหลานให้เป็นดาวกระจายคุณชายคุณหญิงทั้งนั้นคุณชายคุณหญิงทั้งนั้นบุคคลสะพันทั้งน้อยทั้งใหญ่ด้วยให้ใจเชียร์ผมมือนี้ขอให้ท่านเจริญเพื่อพ้นหัวใจละครับ เพื่อพ้นหัวใจละครับเห็นคนทั้งหลายเลยมาตุ้มมาหอเสียวอย่างน้อตอบแทนหมู่เจ้าหมู่เจ้าไอ้หมู่เจ้าหมู่เจ้ามิแต่บ่แม่นสุปังสีดีสีดังเป็นดาวข้างฟ้าย้อนแห่งศรัทธาของพวกหมู่เจ้า ให้ดังคือเขา แน่เด้อ ท่าน ครับพี่น้องอาศินีศิลปินนะครับ หลายๆท่านอยู่ในดวงใจครับตะบาวรมันขอแง่เขาอยู่ในหัวใจสีเสื่อหัวใจอีกจังหนึ่ง หมอลองหมอรับเนี่ยก็แล้วกันครับผมมีการมีงานติดต่อผ่าน คุณปานะครับเพื่อนผมเองนะครับคุณพิริยาบุญเจือนะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีด้วยนะครับท่านอุดรแก่นจันทร์นะครับ แล้วก็คณะบริหารทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เล่นเห็นความสำคัญนะครับตลาดชุมชนนะครับ นะครับว่าไปทั้งแลนะไปทั้งแลทั้งแลละแลแลแลหาหมองโลกวันนี้ นะครับบอกบ้านอูยูนอนครับผมของพี่ของน้องครับผมมีการมีงานเอิญใส่เอิญหาสิไปเยี่ยมยำถามข่าวนะครับฝากไว้ ในอกใจพี่น้องนะครับ โอ้แสดงว่าเพิ่นมักผู้นี้แสดงว่าเพิ่นมักผู้นี้เนาะ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ10 นิ้วพระนมก้มกราบวันทาเป็นแฟนหัวลาที่มาได้งานมาฟังผมร้องลำซิ่งขับขานขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นแรงใจหมอลำคนใหม่ละตั้งใจมาฝากแฟนลำลายละอากอย่าพึ่งผักใสฝากเสียงวอนวานร้องรำส่งไปสู่ห้องหัวใจศรัทธาแฟนแฟนโอ้ คุณแม่ครับอย่าเป็นมาทางหน้าได้ไว้ลูกสิเมื่อไรได้บัดนี้ ครับโอเค
ผาแดงของน้องค่ะหนึ่งผลงานเพลงซาซานะคะในช่วงนี้ อยากฟังเพลงอย่างสั่งจองกันขึ้นมาใดค่ะด้านหน้าเวที ตอนนี้กำลังสิคือคืนแน่จักหน่อย เมื่อบุญบังไฟ บ่ลืมดังอายเรื่องฟังน้อง เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเขาย้อนตำนานผาแดง ด้วยสัญญา สิบ่ให้หลบคือน้องหานใหญ่ แต่ก็เฮ็ดคือว่าบ่ได้ ผาแดงนางไอผาใหญ่สายแดง เพื่อนหอดผาแดงนางไอฮักแห่งแต่สุดทางฝัน อีกจักสา